ลูกของเนี่ยนะครับลูกสาวของน้องสาวก็ไปเป็นดองกับฝั่งกัมพูชา
ก็ญาติไอ้ฮุนเซน
ความสัมพันธ์ดีกันแบบนี้ยังมีเหตุน่าสงสัยที่สุดนายกอ่อนแอแล้วนะครับรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมรองนายกฝ่ายความมั่นคงยิ่งหนักเข้าไปอีก
ยิ่งหนักเข้าไปอีกใช่
เห็นไหมทั้งที่เป็นคอมมิวนิสต์เก่าอยู่กองทัพปลดแอก
ครับ เออ เออ
คือถ้าตัวเองแน่จริงเนี่ยนะครับก็คือต้องทำให้เห็นก่อน
ใช่
ไม่ใช่ว่านะครับพอผลลัพธ์ออกมาเหมือนหวยออกอะนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยนะครับแม้ว่าเป็นอย่างนั้นแต่ทางการกัมพูชาเขาประกาศไม่ใช่นะเขาประกาศเพียงแค่ปรับยุทธวิธีเท่านั้นเองนะครับถ้านอนก็เพียงแค่เปลี่ยนท่านอนเท่านั้นเอง
อ่า
ลูกของเนี่ยนะครับลูกสาวของน้องสาวก็ไปเป็นดองกับฝั่งกัมพูชา
ก็ญาติไอ้ฮุนเซนอ่า
ความสัมพันธ์ดีกันแบบนี้
เออ
ยังมีเหตุ
เออ
นะครับน่าสงสัยที่สุดแต่ว่าเนี่ยครับอีกบาง <laughs> ถ้าไปฝั่งพม่าอีก
เออ
นะครับที่ไปแย่เขาเรื่องว้าแดง
อืม
นะครับที่จะไปบุกเนี่ยนะครับเรากำลังไปบุกเดือนสองเดือนไอ้ที่เขามาตั้งอยู่ในเมืองไทยไม่มีปัญญาแต่
ค่ะ
อ่า
จะไปบุกเข้าไปในฝั่งพม่า
เออ
เห็นไหมพม่าเขาก็ชักเครื่องบินมาใส่ให้ดูมัน
เออ
กันหลายๆรอบแล้วเนี่ย
ครับ
และทางการไทยก็ยังไม่มีปัญญาจะทำอะไร
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับไอ้ท่วงทำนองของรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมคราวลูกเรือไทยนี่ก็ครั้งหนึ่งแล้ว
ใช่น่าเกลียดมาก
ก็ยอมรับว่าลำน่านน้ำจริงเอ้า
เออไอ้ควายมันตายเลย
อืม
ไปยอมรับก่อนยังไม่ได้พิสูจน์สัมภาษณ์ก่อนเลย
ยังไม่รู้เลยฮะ เออ
นะครับหลังจากนั้นบอกจะปล่อยไปในกี่วันแล้วก็ไม่ได้เป็นตามอย่างที่ว่าเลย นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมเองก็เห็นว่านายกอ่อนแอแล้วเนี่ยนะครับรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมรองนายกฝ่ายความมั่นคงยิ่งหนักเข้าไปอีก
ยิ่งหนักเข้าไปอีกใช่ครับ
เห็นไหมทั้งที่เป็นคอมมิวนิสต์เก่าอยู่กองทัพปลดแอก
เออ เออ
นะครับและโดยความจริงนั้นก็น่าจะมีความรู้เรื่องยุทธการอะไรกันบ้าง
เออ
แต่เนี่ยนะครับแต่ละเรื่องนั้น นะครับก็สร้างความไม่สบายใจแทบทั้งสิ้น
อืม
แกเป็นรองนายกฝ่ายแก้ตัวบอกมาเถอะกูแก้ได้หมดอะกูแก้หมดแล้วอะไรใครจะชิบหายไม่รู้นะอย่างบุกมาเอาโนแมนแลนด์พูดไปได้ยังไง
เพราะเอาตามคุณทักษิณเนี่ย
โดยไม่มีความรู้
พอคุณทักษิณนำเรื่องโนแมนแลนด์เนี่ย
เออ
นะครับตัวเองคุณทักษิณเนี่ยเป็นคนนอกแต่ตัวเองเป็นเนี่ยนะครับเป็นรองนายกฝ่ายความมั่นคงรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมพอไปพูดเขาก็มัดโครมเห็นไหมทางการกัมพูชาพอเข้าเหลี่ยมเขาพาไปศาลโลกเลย
ใช่ เออ
นะครับได้คำสารภาพแล้ว
ใช่
บ
คำสารภาพเลย
อกว่าไม่ได้รุกล้ำอธิปไตยไทย
เออเนี่ย
เป็นโนแมนแลนด์นะครับสารภาพเสร็จเขาจะทำอะไร
เออ เออ
นะครับเขาก็ลากขึ้นไปศาลโลกนะครับแม้ว่าไทยไม่ได้เป็นภาคีเนี่ยนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยพอวันข้างหน้าเนี่ยความชอบธรรมมันเสียหายที่เขาเรียกว่ากฎหมายปิดปากไง
ครับ ใช่ครับ
อืม
เนี่ยก็ออกมาเป็นลักษณะเนี้ยแล้วก็ยังเพ้อเจ้อนะครับ พอทหารเขาปิดด่านเลยเจรจาบอกฝีมืออุ๊งอิ๊ง
เคลม
คุยกันเคลมผู้บัญชาก็บอกผมก็คุยกับรัฐมนตรีกลาโหมเคลมเอาอย่างนี้มึงไปบัญชาการรบเดินดีไหมเอาแบบผู้สมัยเมื่อผู้ก่อการร้ายหรือผู้ก่อการดีก็ไม่รู้อะนั่นแหละเอาไปรบเลยแทนดีไหมล่ะ ก็ยังไง
คือ โดยข้อเท็จจริงเนี่ย นะครับคือถ้าตัวเองแน่จริงเนี่ยนะครับก็คือต้องทำให้เห็นก่อน
ใช่
ไม่ใช่ว่านะครับพอผลลัพธ์ออกมา เหมือนหวยออกอะนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยนะครับแม้ว่าเป็นอย่างนั้น
อ่า
แต่ทางการกัมพูชาเขาประกาศไม่ใช่นะ
ใช่
เขาประกาศเพียงแค่ปรับยุทธวิธีเท่านั้นเอง นะครับถ้านอนก็เพียงแค่เปลี่ยนท่านอนเท่านั้นเอง
ใช่